โลละพันเลยนะ
น้ำลงแมงกะพรุนค่ะไปหาไม้มาสิ
เขา
เจ๊ เนี่ยค่ะ แมงกะพรุน
เออเราดูบ้างว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ เนี่ยเดินเดินน้ำมันลงค่ะ แมงกะพรุนนะคะ ฮะ แมงกะพรุน
ไม่ได้เรียกอะไร
ไหน ไม่รู้แต่นี่คือแมงกะพรุนเลย นี่ค่ะ น้ำสนะคะขึ้นแรงมากหาดทรายสวยเจ๊มาทางนี้หน่อยสิเจ๊ เจ๊จ๋า เจ๊ นี่ร้านภาพนี้สวยนี่ภาพกำแพง อันนี้เดินมาแล้วจาก โอ้หินยังสวยเลยเนี่ยเห็นไหมนะคะเนี่ยหินยังสวยเลยเนี่ย เจ๊หินยังสวยเลยอ่ะ นี่ค่ะนี่กำแพงที่เขา ริมนี่ค่ะสวย อ่ะเจ๊ไม่ได้ก่อน เจ๊เขาเห็นปลาอะไรไม่รู้
ปลากดทะเล
โอ้ยน้ำมันขึ้นไง โอ้น่าสงสารเหมือนปลาเก๋าอ่ะ ตายไปแล้วเนี่ย
แล้วถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อย
คือ นี่แสดงว่าน้ำขึ้นน้ำขึ้นแล้วปลามันคือปลาอะไรคะเนี่ยนี่เพิ่ง
ปลากดทะเล
เพิ่งใหม่ๆเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าปลาอะไรเนี่ย
เราว่าเรารู้จัก
ตะกี้ก็แมงกะพรุนนะเจ๊เนาะ โอเคนี่ถ้าเราเดินดูดีๆเราจะเห็นโอ้นี่อีกตัวนึงเจ๊นี่คล้ายๆปลาทูเลย เนี่ย นี่คล้ายๆปลาทูเลยเจ๊เนี่ย นี่ไง
ปลาตัวตาใหญ่
ไม่รู้ไม่รู้จัก เราไม่รู้ ใช่ เนี่ยเห็นไหมเขาทิ้งขยะกัน
เราเก็บได้
ไม่รู้ไม่เอาไม่เก็บกลัว ไม่เก็บหรอกเจ๊ น้ำลงถ้าน้ำมันขึ้นนะคะมันมาถึงตรงนี้เลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะน้ำขึ้นถึงตรงนี้เลย นี่ค่ะ ถึงตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปเจ๊เจ๊มาถ่ายรูปให้หน่อย เจ๊จ๋า เจ๊ถ่ายรูปกัน